สวัสดีครับ มาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมกันนะครับ อ่า วันนี้จะสอนเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนจะต้อง ฝึกฝนนะครับ เทคนิคพวกนี้ทำบ่อยๆทุกวัน วันละสองชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยสามปี คุณจะต้อง ศึกษาธรรมชาติความเก่าของคราบกรุแบบนี้ให้ได้นะครับ พระแท้นะครับ เขาจะมีลักษณะความเก่าที่เป็นอัตลักษณ์ ซึ่งของปลอมนะครับ ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบหรือทำเลียนแบบผิวลักษณะแบบนี้ได้นะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหามวลสาร และก็ธรรมชาติความเก่าคราบกรุ จะชัดเจนที่สุดก็คือการได้เอ่อเห็นของแท้ ของจริงบ่อยๆนะครับ ถ้าเราดูด้านหน้าของพระแล้วเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าพระองค์นี้สมควรจะเป็นพระแท้หรือพระปลอมให้หาพระ ที่เอ่อ ขายอยู่ตามสนามหรือแผงพระทั่วไปนะครับ ราคาองค์ไม่กี่ตังค์นะครับ หลักร้อย กว่าบาทนะครับ มาศึกษาดูมันจะแตกต่างกับพระที่มีลักษณะธรรมชาติพวกนี้นะครับ ผิวปูนเก่าเราจะต้องวิเคราะห์เป็นนะครับ ความแห้งของคราบกรุคราบที่เราเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องวิเคราะห์เป็นว่าเป็นคราบที่เกิดจากอะไรนะครับ และ ของปลอมสามารถทำผิวเลียนแบบแบบนี้ได้ไหม ผิวที่เขาตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็น แผ่น ตรงเนี้ย ทุกคนจะเข้าใจหรือเซียนพระจะเข้าใจว่ามันเป็นพระที่เอ่อเอาอะไรมาเคลือบไว้นะครับ อ่า ทีเนี้ยเราจะต้องลงลึกหรือว่าศึกษาพระพวกนี้จากจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้ว่า เป็นของแท้นะครับ เราก็จะมองพระสมเด็จได้ชัดเจนขึ้น อย่างคราบเม็ดผดพวกนี้เห็นไหมคุณจะเห็นคราบเม็ดเล็กๆพวกนี้นะครับ เขาปรากฏอยู่ ในพระแท้นะครับ ซึ่งเป็นพระปลอมเนี่ยเราจะไม่เห็นลักษณะธรรมชาติพวกนี้ ทีนี้เราดูพระอันนี้ไม่เข้าใจ เราก็ศึกษาเรียนรู้ อีกลักษณะหนึ่งอย่างองค์นี้องค์ที่สองนะครับ เป็นพระที่ล้างผิวแล้วนะครับ มันจะเกิดเป็นฝ้าปูนเนี่ย ปรากฏอยู่ให้เราเห็น เราก็จะเห็นเป็น เม็ดผดเล็กๆ เห็นฮะ เรียงกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนในลักษณะแบบนี้ ซึ่งการเกิดคราบเม็ดปูนหรือว่าคราบกรุในลักษณะแบบนี้นะครับ มันต้องผ่านกาลเวลามา กว่า แปดสิบ ปีแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะนั้นของปลอมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำคราบแบบนี้ได้ เอาง่ายๆ คนแก่ นะครับ ถ้าเราเรียนรู้ เอ่อ เราดูว่าคนแก่อายุ แปดสิบ ว่าแก่ ต้องมีลักษณะผิวพรรณวรรณะแบบไหนนะครับ และ คนที่อายุอ่อนฝ่าหรือคนที่เพิ่งเกิดใหม่ ไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ย คุณก็ต้องเห็นวรรณะของเขานะครับ ถึงเราจะรู้การศึกษาพระสมเด็จก็เหมือนกัน คุณต้องเห็นคนแก่ เห็นคนหนุ่มนะครับ แล้วมอง ว่าคนแก่คนหนุ่มมีความแตกต่างกันที่ไหน ผิวพรรณวรรณะถูกไหมฮะ พระสมเด็จก็เหมือนกัน พระใหม่ที่ทำใหม่นะครับ อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี กับพระที่ มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเนี่ย มันก็ศึกษาแบบเดียวกับคนแก่กับคนหนุ่มนะครับ ลองดูที่ผิวพรรณวรรณะธรรมชาติพวกนี้นะครับ พระพวกนี้นะครับ เราทดสอบง่ายๆ ใช้แปรงสีฟันเนี่ยแหละ ปัดขัด นะครับ ถ้าเป็นของปลอมหรือว่าทำเลียนแบบนะครับ เขาจะต้อง เอ่อ ถูกแปรงเนี่ยปัดหรือว่าขัดออกได้โดยง่ายนะครับ เพราะว่า ธรรมชาติความเก่าหรือคราบพวกนี้นะครับ มันเป็นแค่ทำไว้หลอกตา คนเล่นพระเท่านั้นเองนะครับ มันไม่มีความ คงทนหรือว่าแน่นหนาขนาดที่แปรงขัดแล้วไม่ออกเนี่ย นะครับ เราต้องศึกษาแล้วก็พยายามเรียนรู้ ทีนี้เรามาดูพระแบบมีคราบแล้วเนี่ย เราลงมาดูพระแบบ ที่ เอาคราบออกไปแล้ว ก็ดูที่ผิวพรรณวรรณะเช่นกัน นะครับ การเรียนรู้เนี่ยพยายามดูนะครับ อันนี้มันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจยากขึ้น เพราะว่าไอ้ค่าพวกนี้นะครับ บางทีเราการมองของเรานะครับ มองด้วยความไม่รู้นะครับ กับคนที่ เอ่อ มีประสบการณ์เคยเห็นพระแท้มาแล้วเนี่ย การมองจะแตกต่างกัน นะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เห็นไหมพระเนี่ยล้างเอาคราบผุออกแล้ว เราจะเห็นเป็นฝ้าปูน รอยกระเทาะขอบด้านข้างรอยตัด ด้านหลังของพระจะต้องศึกษาคราบพวกนี้เกิดจากคราบ น้ำมันตังอิ้ว ที่เขาไหลลงมาเยิ้มจาก ด้านบนของเจดีย์นะครับ มันไม่ได้เกิดจากเอ่อองค์พระสักทีเดียวนะครับ ทีนี้ น้ำมันที่ไหลเยิ้มกับคราบที่เขาเกิดขึ้นที่ องค์พระเนี่ย มันก็มีจุดให้ดูให้เรียนรู้อย่างเม็ดกลมๆพวกนี้นะครับ มันก็เกิดจาก องค์พระที่เขาดันขึ้นมานะครับ ส่วนคราบที่เป็นฝ้าปูนขาวๆพวกนี้นะครับ มันเกิดจากการที่เราไปล้างนะครับ ล้างแล้วมันจะมีฝ้าขาวๆเนี่ยขึ้นมา ซึ่งเกิดจากผงศิลาที่คุณนะครับ คุณลองศึกษาจากผงศิลาที่คุณประกอบนะครับ มันจะเข้าใจถึง เอ่อ ฝ้าของ ของปูนนะครับ ที่เซียนพระส่วนใหญ่จะเรียกว่าคราบแป้งโรยพิมพ์ คราบแป้งโรยพิมพ์พวกนี้ก็เกิดจากผงศิลาที่คุณ ตัวเดียวนะครับ มันไม่ใช่คราบแป้งโรยพิมพ์โดยเอ่อ โดยความเข้าใจของเซียนนะครับ มันเกิดจากผงศิลาธิคุณที่เขาเอ่อถูกล้างหรือว่าถูกเช็ดด้วย น้ำยาหรือน้ำมันรอนสันนะครับ มันจะเป็นฝ้าขึ้นมาทุกองค์ แต่การจะเอาออกหรือว่าอะไรพวกนี้ ถ้าเราเอาพระพวกนี้ไปใช้นะครับ ฝ้าที่เป็นขาวๆพวกนี้ก็จะหายไปเพราะ ไอ เหงื่อของเรานะครับ มันจะทำให้ฝ้าพวกนี้ เบาบางลงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับศึกษาที่ทุกคนลองก็เอาไปศึกษาเรียนรู้กันดูนะครับ